สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมก็มีรถมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกแล้วนะครับเป็นรถตู้ Toyota commuter นะครับคันนี้บอกเลยว่าจดทะเบียนปี สองพันแปด นะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูรถนะครับว่ารถน่ะมันจะมีสภาพยังไงนะเพื่อนๆก็ ไม่ต้องมีวิธีรีตองอะไรไปดูรถเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นเลยนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างให้ผมด้วยนะครับจะคัดสรรรถสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเรื่อยๆนะครับผมมี Toyota commuter นะครับเป็นปี สองพันแปด นะเพื่อนๆภายในก็จะเป็น V.I.P ด้วยเนี่ยอยู่ข้างหลังผมนี้แหละเราไปดูรถกันเลยนะครับ ก็จะเป็นรถตู้นะครับที่ใช้หาเงินนะครับใช้ทำมาหากินอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็โดยรวมรถนะครับเดี๋ยวผมให้ดูโดยรวมรถนะครับเดี๋ยวดูรอบๆก่อน คันนี้นะครับเป็นปี สองพันแปด นะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเพื่อนๆก็จะมีล้อแม็กนะครับล้อแม็กนี่คือจะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ ส่วนเบอร์ยางเนี่ยก็จะเป็น สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับคันนี้เบอร์ยางก็จะเป็นล้อแม็กเนี่ย ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ก็จะมา กับเครื่องเสียงด้วยภายในด้วยนะครับที่เป็น V.I.P นะครับคันนี้ก็ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับเอาแบบละเอียดละเอียดเลยก็ได้นะครับว่ารถคันนี้นะครับจะสวยแล้วก็จะเป็นยังไงนะครับสภาพ ผมก็จะรายงานตามสภาพไปเลยนะครับคันนี้เป็นรถฝากขายนะเพื่อนๆใครที่เข้ามาช่องผมเนี่ยผมจะรายงานแบบเต็ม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 ระบบเลยนะเพื่อนๆรถสวยก็บอกว่าสวยรถไม่สวยก็บอกว่าไม่สวยนะครับ คันนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ลูกค้านะครับผู้ซื้อนะครับเสนอราคามานะครับจบไม่จบเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าเป็นรถฝากขายนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะรายงานตรงๆก่อนนะครับว่ารถคันนี้นะครับ ทำอะไรมาบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ภายในกันก่อนนะครับ จุดเด่นของรถคันนี้นะครับก็จะอยู่ที่ภายในด้วยนะเพื่อนๆ นะครับ จุดเด่นของรถคันนี้นะครับก็อยู่ที่ภายในด้วยนะครับ ภายในก็เป็น V.I.P นะครับ ทั้งคันเลยนะ ภายในเนี่ยเป็น V.I.P ทั้งคันนะเพื่อนๆรถเนี่ยค่อนข้างที่จะตกแต่งได้สวยงามมากนะครับเพราะว่าภายในจะเป็นแนวออกแนว V.I.P นะครับก็จะมีคาราโอเกะมีอะไรเพียบพร้อมให้เรียบร้อยนะครับ ภายในสวยมากนะครับ ก็จะมีไฟเทคมีอะไรให้ด้วยนะครับ เบาะก็ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะ กี่ที่นั่งเนี่ยถ้ารวมคนขับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดที่นั่งนะเพื่อนๆ เป็นเบาะสิบเอ็ดที่นั่งนะครับตัวนี้ใช้หาเงินนะครับคันนี้รถคันนี้นะ ภายในก็ค่อนข้างที่จะยังสวยอยู่นะครับเพื่อนๆ อันนี้คือจะมีทีวีให้ด้วยนะครับทีวีก็จะ built-in นะครับเข้ารูปเลยนะครับเพื่อนๆได้ถ่ายให้ดูกันแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูรอบตัวรถนะครับ ส่วนเครื่องยนต์เนี่ยผมบอกกันนะเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับเพื่อนๆภายในจากด้านหน้านะครับ เบาะเนี่ยก็จะออกแนวสีโทนครีมน้ำตาลนะครับ ก็สวยอ่ะเพื่อนๆก็สวยนะแต่งแต่งมาสวยนะครับ บอกเลยว่าสวยมากนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าฝากระโปรงกันดีกว่า นะครับเดี๋ยวผมจะรายงานแบบตรงๆเลยเพื่อนๆว่ารถคันนี้นะครับสวยแต่รูป จริงไหมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูเสาดีกว่า รถตู้ไม่มีอะไรมาก ถ้าโดนมาไม่โดนเนี่ยรู้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะรายงานให้เพื่อนๆได้รับชมกันแบบตรงๆไปเลยนะครับรถคันนี้นะครับก็ เคยเกิดอุบัติเหตุมานะครับคันนี้ผมบอกเลยนะนี่รอยอาร์ครอยอาร์คแต่งมานะครับคาดสายตาผมไม่ได้นะผมรายงานตรงๆนะครับผมรายงานตรงๆเนี่ยฮะตรงนี้มีรอยบี้รอยบุบอยู่นะครับ คือรายงานตรงๆครับ ใครที่เข้ามาดูช่องผมอะผมรายงานตรงๆเลยครับ เนี่ยฮะรถมีรอยรอยซ่อมมานะครับตัวนี้ ก็คือไม่เดิมผมบอกเลยว่าไม่เดิมนะครับ รถเคยอุบัติเหตุมาผมไม่แน่ใจนะครับว่าหนักหรือไม่หนักนะครับแต่เพื่อนๆก็ลองพิจารณาเอานะครับเพราะว่าผมก็รายงานตรงๆนะครับใครที่ดูช่องผมแล้วก็ติดตามช่องผมอยู่เนี่ย ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าผมซื้อขายกันตรงไปตรงมานะครับไม่ให้เสียชื่อทางช่องแล้วก็ไม่ให้เสียความรู้สึกของลูกค้าแน่นอนนะครับ อันนี้คือแต่งอาร์คมานะครับ คลาดสายตาผมไม่ได้นะฮะมันมีรอยอาร์คก็จริงแต่ว่ารอยอาร์คที่แต่งมาจากอู่นะครับ รอยอาร์คที่แต่งมาจากอู่ นะมีรอยโป๊สีมีอะไรด้วยนะครับ ใครที่ดูอยู่นะครับตอนนี้นะครับก็อย่าเพิ่งปิดหนีนะครับเดี๋ยวผมจะอ่ามันเป็นความรู้ของลูกค้าด้วยครับ เป็นความรู้ของทุกๆคนด้วยครับผม ในการเลือกซื้อรถยนต์มือสองนะครับ ก็ส่วนประตูนะครับก็เคยทำมานะครับประตูนี้ ประตูนี้ก็คาดสายตาผมไม่ได้เหมือนเดิมเพื่อนๆประตูก็คาดสายตาผมไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ อันเนี้ยมีรอยมีรอยหมดเลยนะครับพ่นสีอาบมาหมดเลยเนี่ยฮะ ประตูมีรอยแตกถูกไหมฮะ อันนี้คือรถที่เคยเกิดเกิดอุบัติเหตุมานะครับ ผมรายงานตรงๆนะครับถ้าใครยังสนใจนะครับ ก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวลองเสนอกับคนขายดูนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านซ้ายนะครับว่าจะโดนขนาดไหนนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านซ้ายนะว่าด้านซ้ายเนี่ย จะมีสภาพเป็นยังไงนะเพื่อนๆรถเนี่ยสวยแต่รูปจริงนะครับแต่ผมรายงานตรงๆเลย ด้านซ้ายก็โดนครับโดนบ้างนะครับด้านด้านซ้ายนะครับก็จะมีแต่งเนี่ยฮะโดนอุบัติเหตุมานะครับเนี่ยมีรอยสีโป๊ยังเห็นเห็นอยู่นะครับ อันนี้คือรอยสีโป๊นะครับที่ที่เล็ดลอดออกมาคือพลาดสายตาผมไม่ได้นะครับ อันนี้โดนมานะครับโดนมาเนี่ยฮะเสาโดนมานะครับ เคยทำเคยทำมาก่อนนะครับ อันนี้ก็เม็ดอาร์คแต่งเม็ดอาร์คมานะครับเพื่อนๆ โอเคแต่อันนี้แต่งเม็ดอาร์คมานะครับเม็ดอาร์คไม่เดิมโรงงานนะครับ เม็ดอาร์คไม่เดิมโรงงานนะครับเนี่ยฮะแต่งเม็ดอาร์คมาเม็ดอาร์คขาดหายไปถูกไหมฮะ เม็ดอาร์คหายไปคือไม่เดิมครับไม่เดิมคันนี้ โอเครายงานตรงเพื่อนๆใครที่ดูอยู่อย่าเพิ่งปิดคลิปนะเพื่อนๆเป็นความรู้ของลูกค้าล้วนๆนะครับที่เลือกซื้อรถมือสองนะครับแล้วก็หันมามองรถมือสองอยู่นะครับแต่คันนี้ก็ยังขายอยู่นะเพื่อนๆขายครับเนี่ยฮะ เคยเคยทำมาครับเนี่ยคือรถเกิดอุบัติเหตุนะครับมันไม่มันไม่สวยเหมือนเดิมโรงงานนะครับ อันนี้คือรถปีใหม่ๆเนี่ยมันจะปะผุมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมเพื่อนๆเนี่ยฮะ รถสวยรถสวยกับรถไม่สวยเนี่ยมันจะดูออกเลยนะครับ ส่วนระบบไฟฟ้านะครับใช้งานได้ครบปกตินะครับคันนี้ ระบบไฟฟ้านะครับใช้งานได้ครบปกตินะฮะคันนี้ผมบอกเลยว่า คุ้มไหม กับราคาที่ต้องจ่ายนะครับ อันนี้ภายในนะครับภายในนี่ก็เป็นแสนแล้วนะเพื่อนๆ ภายในแล้วก็ระบบไฟแล้วก็เบาะทั้งหมดเนี่ยก็เป็นแสนแล้วนะครับ ก็ถ้าลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านไหนไม่ซีเรียสนะครับก็สามารถจับจองแล้วก็ติดต่อมาได้นะครับแล้วก็เสนอลูกค้าเสนอราคามาให้คนขายได้เลยนะครับ คันนี้ ส่วนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมรายงานก่อนนะครับ ตรงนี้ยังเดิมอยู่นะเพื่อนๆ แต่ก็จะมีรอยบี้อยู่นะครับ อันนี้อันนี้รอยบี้อยู่นะครับ ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าไม่โดนถึงตรงนี้นะครับ ไม่เดินไม่โดนถึงตรงนี้นะครับ ก็ประตูอะไรก็ปิดง่ายอยู่นะครับ รถไม่ได้หนักถึงตรงนี้นะเพื่อนๆ นะฮะรถเคยทำสีมาครับเราจะรู้เลยนะครับ แล้วก็เนี่ยรอยอาร์คฝั่งนี้ก็ยังเดิมอยู่นะครับตรงนี้ก็ยังเดิมอยู่ เนี่ยเม็ดอาร์คก็ยังเดิมอยู่นะครับก็โดนแค่ส่วนข้างหน้านะครับ รายงานตรงๆมาเลยเพื่อนๆไม่มีอะไรหรอกผมอะ แล้วก็ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมในการขายด้วยครับ ประตูยังปิดง่ายอยู่นะครับก็ไม่โดนนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับด้านท้ายผมพามาดูด้านท้ายก่อน ส่วนด้านท้ายนะมุมซ้ายนะครับก็ยังเดิมอยู่นะครับเม็ดอาร์ก็ยังเดิมอยู่นะครับแต่สีอาบมาทั้งคันนะครับ ด้านท้ายเดิมอยู่นะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับด้านท้ายไม่เคยไม่เคยจิ้มแต่รถอะเคยอุบัติเหตุนะครับแต่ว่ารถไม่เคยจิ้มท้ายนะครับ นี่ รอยอาร์คด้านท้ายยังครบอยู่นะครับก็ยังสวยอยู่นะครับ แต่ด้านหน้าเนี่ยเต็มๆแน่นอนนะครับก็จะมีเครื่องเสียงนะครับชุดใหญ่นะครับด้านหลัง ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับด้านหลัง ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะ ซีเรียสหน่อยใช่ไหมครับ แต่รถเนี่ยเคยทำสีมาทั้งคันเพื่อนๆรถเนี่ยเคยทำสีมาทั้งคันนะครับเพื่อนๆนะฮะก็คันนี้ก็จะเป็นฟิล์ม ฟิล์มสีชานะครับก็จะมีผ้าม่าน แต่งแนว V.I.P มาให้ด้วยนะครับ เนี่ยก็รายงานตรงๆเลยครับเพื่อนๆผมจะไม่มีหมกเม็ดแน่นอนนะครับในการขายรถนะครับ ส่วนเรามาดูด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหน้าชี้เป้าว่าฝากระโปรงเนี่ยอาจจะเดิมนะเพื่อนๆเพราะว่าสติกเกอร์อะไรก็ยังครบอยู่นะครับ แต่ถ้าให้ผมประเมินก็คือว่ารถมันไปถึงเสาอะเพื่อนๆรถไปถึงเสาในเนี่ยฝากระโปรงเนี่ยต้องเปลี่ยนอยู่แล้วแต่ว่าซื้อเชียงกงมาอะไรประมาณนี้เพื่อนๆนะครับ นะฮะด้านหน้าโดนนะครับไม่สวยนะครับด้านหน้า ก็ผมตีเป็นรถไม่สวยเลยแล้วกันแต่ว่าผมรายงานตรงๆนะครับ รถเคยทำครับเพื่อนๆรถเคยทำ นี่ผมแจ้งก่อนนะครับ คันนี้เป็นปีสองพันแปดนะครับ เป็นเครื่องสองพันห้านะครับเครื่องยนต์นะครับก็ยังไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะเพื่อนๆห้องเครื่องก็ยังสวยอยู่นะครับ ห้องเครื่องสวยอยู่นะครับ ลักษณะคันนี้นะครับก็จะโดนโดนสูงประมาณนี้เพื่อนๆ แต่ต่ำๆก็ไม่มีอะไรนะครับแต่รถโดนแน่นอนนะครับ ถ้าใครยังสนใจนะครับก็เสนอราคามาได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้านมุมซ้ายล่างนะครับผม โอเคระบบไฟก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับเพราะว่าคันนี้ติดเครื่องเสียงมาเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ คันนี้ติดเครื่องเสียงมาเรียบร้อย คันนี้เครื่องดีนะครับเพื่อนๆกระจกไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับ จะมีกระจกไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับ โอเค ก็จะสภาพก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆสภาพก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ผมก็ให้ดูรถคร่าวๆแล้วนะใครที่ยังสนใจอยู่นะครับผมก็รายงานไปตรงๆแล้วนะครับก็อยู่ข้างหลังผมเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆก็ใครไม่ซีเรียสนะครับก็สามารถเสนอราคามาให้คนขายได้เลยแล้วเดี๋ยวผมจะคุยกับคนขายให้อีกทีนึงนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยลูกค้าคนขายเนี่ยจบในราคาที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็พร้อมที่จะขายหรือเปล่านะครับลองโทรติดต่อมาก่อนได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะคุยกับเจ้าของให้นะครับก็ยังไงนะครับก็ ตรงไปตรงมานะครับผมไม่มีเล่ห์ไม่มีเหลี่ยมอยู่แล้วนะเพื่อนๆ ก็ยังไงก็นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ได้มีรถสวยๆแล้วก็มี อี พี ใหม่ๆมาให้เพื่อนได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเดี๋ยวผมฝาก Toyota commuter คันนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม